สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
พอร์ชเมินฉายาพระเอกสามชั้น ปัดโพสต์ภาพเป้าตุงกบกระแส รับคุยสาวนอกวงการ บี้สุกฤษฎิ์ปลื้มติดโพสาวๆอยากให้ของขวัญ ลุ้นต่างประเทศตอบรับงานใหม่ เต้ยพงศกรฟุ้งมีสาวๆคุย เมินคนมองเจ้าชู้ โอดน้ำหนักลดซิกแพคหาย แผนเปิดธุรกิจ แต้วณฐพรกับความคาดหวังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เสนอข่าวร้อนบันเทิง โดย เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง และคลิป Star Plus New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
แจกทองเปิดดวงรวย สมัครรับเลขมงคลนำโชค เคล็ดเสริมดวงทำอย่างไรให้รวย ลุ้นสร้อยคอทองคำ สิบสอง เส้น โทรเลย ดอกจัน สี่เจ็ดเก้า สี่เหลี่ยม ค่าบริการ สาม บาทต่อ เอส เอ็ม เอส โทรเลย ดอกจัน สี่เจ็ดเก้า สี่เหลี่ยม โชคมาถึงมือคุณแล้ว
ครับเนื่องในปีใหม่นี้นะครับบูมก็ขอให้แฟนๆทุกท่านเนี่ยมีความสุขมากๆครับแล้วก็จะเดินทางไปไหนเดินทางกันอย่างระมัดระวังปลอดภัยทุกท่านที่สำคัญเมาไม่ขับนะครับพักผ่อนกันให้เยอะๆจะได้มีแรงต่อสู้กันใหม่ในปีหน้าครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ NEWS PLUS ENTERTAIN มารายงานตัวแล้วนะคะ ทุกวันเวลาดีแบบนี้พบกับเจนนี่ ที่จะนำความบันเทิงของเหล่าซุปตามาอัปเดต ไม่ให้คุณผู้ชมพลาดทุกความเคลื่อนไหวของเหล่าซุปตาในมุมมองที่แตกต่างกับสำนักข่าว NEWS PLUS ค่ะ ช่วงแรกเราไปเกาะติดประเด็นร้อนๆที่นำมาเสิร์ฟกันอย่างฉับไวใน Star Update กันเลยค่ะ ยกทีมกันมาร่วมงานที่บุรีรัมย์หนุ่มพอร์ชก็เลยต้องขอพูดถึงฉายาสามชั้นที่ได้รับสักหน่อย ส่วนทางด้านสาวเบลล่าก็ขอปฏิเสธว่าหนุ่มเวียตามมาส่งที่สนามบิน ในขณะที่เต้ยพงศกรก็เนื้อหอม มีสาวๆคุย จนคนมองว่าเจ้าชู้ไปเสียแล้ว เราไปติดตามพร้อมกับข่าวของนุ่นวรนุชและหญิงรัฐากันเลยค่ะ
คือตอนแรกต้องมีข่าวตอนที่พอสนอยแล้วก็มีลงไอจีว่าเออว่าเขียนแรงไปอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะเจอเจอฉายาแบบนี้เข้าไปอีกพอสจะเป็นยังไง
<laughs> นิดนึงนิดนึง <laughs> ใช่
นอยไหมคะเรื่องความอ้วนเพราะว่าตลอดทั้งปีคนก็จะทักอย่างเงี้ยตลอดอะไรเงี้ย
เออ
ก็นิดหน่อยครับ แต่เราก็เราก็ ทำเต็มที่อยู่นะ แล้วก็ช่วงนี้เก็บตัวมากไม่ได้ไปไหนเลยครับผมอืม
ตอนที่เห็นว่ามีฉายามาตอนปุ๊บได้ยินปุ๊บเนี่ยรู้สึกยังไงพอส
ผมคิดในใจแล้วปีนี้มีแน่ๆ <laughs> คิดในใจแล้ว ปีนี้มีแน่ๆเตรียมตัวตั้งรับครับ
คือเตรียมตัวตั้งรับตั้งแต่ต้นแล้ว
แต่ไม่เป็นไร เฉยๆมาก ดีที่นึกถึงนะฮะ
ถ่ายรูปลงไอจี
เออเห็นไหมเห็นกระแสไหมตอน
คุณไปโฟกัสน้องข้างล่างอีกแล้ว
เออ
โฟกัสอะไรอ่ะ
เรื่องเป้า
เอา
ล่าสุด
เขาบอกเป้า
ลงเป้าข้างล่าง
เป้าเป้าเป้า
เป้าตุง
เคยจริงเหรอ
เออเห็นรูปไหม
จริง เห็นรูปยัง
กางเกงแดงอ่ะ
เอาเหรอ
กางเกงแดง
ภาพมัน
กางเกงแดง
ล่าสุด
อ๋อ
ที่ลงล่าสุดลงเมื่อวานเลย
ที่บอกเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือผมลงรูปผมไม่เคยอ่านคอมเมนต์เลย <laughs> จริงเหรอ
ใช
ใช่
่
ตายแล้วมันเป็นที่กางเกงพี่เออ
เออ หลายคนก็เลยบอกว่า
เรา
ลงกบกระแสหรือเปล่า
แล้วพี่ดูอะไร
ด้วย
ไม่ไม่ไม่กระแสหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ลงกลุ่มกระแส ไม่ไม่ไม่ได้ดูคอมเมนต์ไม่ดูอะไรเลยฮะ
มีคนคุยเยอะอยู่นะช่วงเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
อืม
ไม่มีขนาดนั้น
แต่เป็นแบบสาวๆนอกวงการหมดเลย
อ่ะมีบ้างตอนเห็นนอกวงการครับอืมใช่แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะอยู่กับพ่อแม่อืม
อืม ไม่ ไม่จริงจังกับใครสักทีคนก็เลยมองว่าเราเป็นแบบว่าคาสโนวา
ไม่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 
พ่อไปแล้ว
เดี๋ยวมีแล้วจะบอกนี่ครับอืม
แต่ก็มีคนคุยอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
มีมีครับตอนนี้มีตอนนี้มีเลย
แล้วแต่วันนี้ที่สนามบินเหมือนว่ามีพี่เวียมาส่งด้วยเป็นอะไรยังไง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
เหมือนมีคนแบบว่าเห็นว่ามีพี่เวียมาด้วย
เหมือนว่ามี
ไม่มีเบลมากับผู้จัดการค่ะ
แต่มีคนเจอที่พี่เวียที่สนามบินนะแต่ว่าเราไม่ได้นัดกันใช่ไหม
อาจจะเดินทางหรือเปล่าคะอันนี้เบลไม่ทราบเหมือนกัน
เออ
ไม่ได้นัดค่ะ เบลมานี่ก็คือมางานที่นี่แหละ
เขาได้บอกไหมว่าอาจจะบินเวลาใกล้ๆเคียงกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คุยกันไม่ได้
ไม่ได้บอกค่ะ
เกาหลีไปเกาหลีทริปนี้อากาศช่วงนี้หนาวเตรียมชุดเตรียมชุดไปเยอะไหมเบล
เยอะเหมือนกันค่ะก็ค่อนข้างแน่นเพราะว่าอากาศหนาวมีแบบติดลบเลย
อืมอืม
ก็เลยเตรียมไปเยอะหน่อยค่ะ
อืม
ชวนพี่เขาไปด้วยไหมครับ
ไม่ได้ชวนค่ะ อันนี้เคลียร์คิวกันไปกับเอ่อพี่ๆน้องๆในบ้านเนี่ยแหละ
พี่เวียเคยซื้อกระเป๋ามาฝากเราจะซื้ออะไรมาฝากพี่เวียบ้างคะ
ค่ะ
เออ
เออ ประเด็น
อันนี้ไม่รู้ว่ากระเป๋ายังมีที่ว่างหรือเปล่าค่ะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้ขาไปก็เต็มแล้ว
เออ เออคิด
เราคิดจะซื้ออะไรซื้ออะไรมาฝากพี่เวียไหม
คิดคิดไว้ไหม ว่าอยากว่าว่าจะซื้ออะไรมาให้
ยังไม่ได้คิดค่ะ
เออแต่
แล้วฝ่าย
ยังไม่ทราบ
คุณบอกว่าเรื่องตอนตอนวันเกิดพี่เวียให้ของขวัญมายัง
ค่ะ ยัง
แง่
เออ
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ให้มาเลย
ใช่
แน่ใจ
แน่ใจ
น้อยใจไหมครับเพราะว่านี่ยังก็ยังไม่ให้อะ
ไม่ค่ะ คือจะบอกว่าตั้งแต่คือทำงานทุกวันเลยมาทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็ไม่มีเวลาขนาดแบบกับเพื่อนคือยังนัดยากเลย กับคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยก็คือโอ้โหกว่าจะกว่าจะนัดกันได้ค่ะ
เคย
ไม่มีค่ะ
สั่งให้ลดหุ่นเพราะว่าเตรียมละครเรื่องใหม่
ใช่ครับเตรียมละครเรื่องใหม่ครับเรื่องอ่า The Cupid ครับ
อืม
Cupid อ่า The Cupid เล่นเล่นกับพี่เชียร์ครับซ่อนรักกามเทพ
ซิกแพคหายไปเลย
หายไปเลย
ซิกแพคหายไปเลยอะครับเป็นเป็นเพราะป่วยด้วยแหละครับ
เออเสียดายไหมเสียดายไหม
เสียดายไหม
เสียดายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็สร้างได้ครับ
อืม
สร้างได้อยู่แล้วของอย่างนี้
ลด ลดไปประมาณกี่กิโลคะเต้ย
ประมาณ สามสี่ โลได้ครับ
อืมใครดูคุยด้วยบ้างเลยช่วงนี้เต้ย
สาว
ก็มีคุยคุยบ้างครับแก้เหงาเนาะถ้าจะบอกว่าไม่คุยเลยมันก็ไม่ใช่
สาวๆมันยังไง
แก้เหงา
คุยแบบเออไม่ใช่คุยแบบคุยแบบอ่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีใครมาวินเลยเหรอฮะ
มาวินยังครับยังคุณแม่ยังไม่ให้ผ่านตอนนี้ครับ
เป็นเพราะอะไรว่า
เพราะอะไรเอ่ย
อ่าเพราะว่ายัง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 เด็กอยู่เลยครับยังยังเด็กอยู่นะในความคิดคุณพ่อคุณแม่ยังไม่อยากให้มีอะไรจริงจังเพราะว่าตอนนี้งานก็เข้ามาด้วยปีหน้าก็มีละครสามเรื่องครับ
แต่ภาพภาพ
เสียใจไหมที่เราบอกว่าก็คุยแก้เหงาไปอย่างนั้นกลัวเขาเสียใจไหม
อ่าเขาก็เข้าใจครับเขาก็รู้รู้อยู่แล้วว่าเราคุยคุยยังไงคุยเป็นเพื่อนกันคุยอย่างเงี้ยครับ
แต่ภาพเราค่อนข้างเจ้าชู้อยู่นะ
เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษอะครับอ่าอย่างที่บอกไป
ส่วนตัวเรารู้สึกไหมฮะเวลาคนมองว่าเอ้ยเราเป็นคนแบบเอ้ยเป็นหนุ่มเจ้าชู้อะไรเงี้ยกังวลแค่กลัวจะเป็นภาพติดตัวเราไปตลอดอะไรเงี้ย
มีแต่ตอนแรกมีคนมองว่าเป็นเรียบร้อยมากกว่าเพราะว่าผมจะนิ่งๆไม่ค่อยพูดแต่ถ้าสนิทกันถึงจะเล่นได้ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดล่าสุดชม
เป็นของดีไซเนอร์ไทยค่ะ
บอกไปดังไกลถึงสเปนเลย
คืออะไร
คนเอาไปทำ
เอาไปทำเอาไปทำเป็นกระโปรง
จริงเหรอ
จริงจริงนะ
อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆค่ะ
แต่ชุดเราคือแบบมีคนที่ต่างชาติ
จริงๆต้องบอกว่าขนนกเป็นก็เป็นเหมือนแบบเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันทุก season อะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้คือดีไซเนอร์ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเลยเขาก็เอามาเป็นเครื่องประดับมาทำชุดทำอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่อะไรค่ะ ใช่นี่วันจะนัดกันทานข้าวค่ะก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เลิกกันสักทีค่ะว่าจะวันไหนยังไงเพราะช่วงนี้เนี่ยวันนี้จะทำงานวันสุดท้ายค่ะก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ใกล้ปีใหม่ก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีค่ะคงไปทานข้าวกันธรรมดาค่ะนัดกันหลายๆคน ยังไม่รู้เลยค่ะ
ปีใหม่
ยังไม่มีเลยค่ะ
ส้มตำที่ลาวนี่จบไปหรือยังอะนุ่น
ตอนนี้ก็คงไม่ได้ทำแล้วค่ะก็ก็คือมีความเสียหายในบางส่วนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ก็คงมีปัญหากันในเรื่องของคนนะคะค่ะก็มีการเซ็นสัญญาไปแล้วแต่ว่าเราก็คืนสัญญากันอะไรเงี้ยค่ะ
ยุติโครงการไปเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ยังมีคนที่ที่คุยคุยกันอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้ายังไม่เปิดปุ๊บเนี่ยจะไม่บอกแล้ว
อาหญิงจะอัปเดตผลงานกันหน่อยช่วงนี้
ตอนนี้อะค่ะก็กำลังมีละครกำไรมาศค่ะก็กำลังจะ on air แล้วก็ถ่ายทำอยู่ก็จะเป็นเคนมีมี่รักนี้ชั่วนิรันดร์ค่ะของทาง True for You แล้วก็จะมีทางช่องสามต้นปีสองเรื่องค่ะกับพี่นกสินใจแล้วก็ป้าแจ๋วใช่ค่ะก็ปีหน้าละครสามเรื่องใช่
เรากลัวไหมคนจะเบื่อหน้าเราก็เห็นต่อเนื่องเลย
โอ้ยหน้าเราเปลี่ยนเราตลอดเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ก็จริงๆจริงๆก็ก็กลัวแต่ว่าเพียงแต่ว่า timing ปีหน้าเนี่ยมันอาจจะได้ดูละครสองเรื่องแต่อีกสองเรื่องเนี่ยอาจจะได้ไปดูในปีถัดไปค่ะแต่ว่าปีหน้าเราจะมีผลงานเพลงด้วยมันก็จะได้มีบทบาทที่มาที่มาเหมือนกับ สลับกันจะได้ไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลงานเพลงนี้เป็นเพลงเดี่ยวหรือยังไงครับหญิง
เป็นเดี่ยวค่ะเป็นซิงเกิลค่ะใช่
อืม อืม กลับมาทำงานกับที่ไหนยังไงครับ?
เล่นอะไรเหมือนเดิม
กลับมาทำงานกับแกรมมี่เหมือนเดิมใช่แต่ว่าเป็นเป็นโปรเจกต์เซ็นเป็นโปรเจกต์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของละครหรืออีเวนต์เรายังรับแล้วก็ดูแลตัวเองเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้าณวันนี้เป็นเป็นเป็นเพลงหรือคอนเสิร์ตที่มาเป็นแบบเต็มโชว์อะไรเงี้ยก็จะเป็นแกรมมี่ดูแล
อา อืม อันนี้เรามากลับมา
ค่ะเต้นสิคะ
คงคอนเซปต์เดิม
ยังเต้นไหวอยู่ แต่ว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามค่ะ
แล้วกลับมาเซ็นสัญญาใหม่ไหมหรือยังไงครับหญิง?
เซ็นสัญญาค่ะใช่
เฉพาะในส่วนของผลงานเพลงอย่างเดียว
เซ็นอย่างเดียวใช่ค่ะเพราะเราก็คิดถึงเราก็เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากเราอยากกลับมาใช่
เออ ดึก
ก็ยังก็ยังไม่มีเหมือนเดิมค่ะก็ขอทำงานก่อนเนาะใช่ก็อยากทำงานให้เต็มที่
อืม งะ งานเยอะขนาดในเรื่องสุขภาพ อะไรอย่างเงี้ยหญิง
คุณแม่สุขภาพก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองเราออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นประจำใช่
สั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ by for you
สวัสดีปีใหม่ค่ะ อะไรที่ผ่านไปแล้วนะคะ ที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปกับปีเก่า ส่วนปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เทศกาลส่งท้ายปีก็มีโพลมาวัดความนิยมของซุปตา โดยหนุ่มบี้ก็ติดโพลที่สาวๆอยากให้ของขวัญทำเอาเจ้าตัวยิ้มแก้มปริส่วนทางด้านสาวเมย่าที่ขอประเดิมละครเรื่องแรกที่พร้อมออนคู่กับหนุ่มปอทฤษฎีก็ขอแฟนๆอย่าเชื่อข่าวลือหนุ่มปอเสียชีวิตเราไปติดตามพร้อมข่าวของตาลกัญญาธารเขตและซีฉัตรปวีกันค่ะ
ผมมากครับผมไม่ได้ผมไม่ไม่ได้ตามข่าวเลยอ๋ออยากให้ของขวัญผมมากที่สุดแล้วโอ้ขอบคุณมากครับได้ได้ครับยินดีครับเอามาให้ได้เลยนะครับผมอาคาร
ใช่ <chuckles>
จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับ
รู้สึกไงบ้างว่าตลอดเวลาคนยังรักเราอยู่
คือเออ ลเออ
ดีครับดีครับมีมีคนรักดีดีมากๆเลยแล้วก็เรารู้สึกดีที่เราทำงานเนาะเราอยากทำงานให้คนแบบมีความสุขอยากทำงานให้มีคนรักอะไรเงี้ยแล้วก็กระแสตอบรับดีก็ยิ่งดีครับ
อืม ผ่านมาหลายปีแล้วเรายังครองแชมป์ จะ ติดอันดับ ท็อป ของประเทศอยู่เรื่อย ๆ ส่วนตัวเราปลื้มขนาดไหนพี่?
อ๋อ ยินดีครับแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะทีมงานเบื้องหลังเนาะก็ก็ทำกันมาสร้างกันมาเหนื่อยกันมาเนาะ
อืม
ถ้ายังยังมีกระแสยังมีคนที่ชอบอยู่เรื่อยก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
หลายคนมองว่า แม้ปีนี้เราผลงานที่เมืองไทยน้อยมาก แต่ก็ยัง
วันนี้ผมมาอยู่เมืองนอกก็ สิริรวมแล้วก็ประมาณน่าจะหกเดือนได้นะไปกลับไปกลับไปกลับรวมก็ประมาณสักหกเดือนก็คือปีห้าแปดนี่ครึ่งหนึ่งเมืองไทยครึ่งหนึ่งเมืองนอก
ผลงานในไทยต่อไปจะเป็นอะไรครับพี่พี่
แต่ปีหน้าได้ได้ได้ชมกันเยอะแยะมากมายนี่วาง year plan ไว้คร่าวๆแล้วแต่แต่ว่ายังอุบไปนิดนึงเพราะว่าเราเราสลับไปสลับมายังไม่ลงตัว
แล้วของเมืองนอกอะครับพี่
เหยียบ เหยียบแผ่นดินเอออยากไปอยู่เมืองนอกไหม
ของเมืองนอกก็ปีห้าเก้าเดี๋ยวรอให้ฝรั่งเขาเขาตอบรับครับว่าเขาจะซื้อเรื่องของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอดีต่อไปเล่นคือเซีแอตเทิลนี่คือที่สุดท้ายละแล้วก็ปีห้าเก้าเนี่ยก็เป็นเวลาที่ฝรั่งเขาไปปรึกษากันแล้วว่ายังไงแล้วเดี๋ยวค่อยตอบรับว่าซื้อไหม ห้าสิบห้าสิบเลยครับเดาใจไม่ถูกเลยถ้าเป็นคนไทยยังเดาได้เนาะเธอชอบแบบนั้นเธอชอบแบบนี้อะไรแต่ฝรั่งเดาเดาไม่ได้เลย
คาดหวังแค่ไหน
ก็ถ้าเราได้ไปที่บรอดเวย์ก็ดีนะเพราะว่าเราบุกป่าฝ่าดงกันมาก็หลายปีเหมือนกันน่ะแล้วก็เข้มข้นกับมันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าได้ไปก็ดีจะได้ไม่เสียแรงเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้ทำของเราเต็มที่ละ
เรื่องนี้ก็เป็นละครเรื่องแรกของเราด้วยแค่เห็น teaser ก็บอกเฮ้ยน่าดูจังเลยแล้วบางคนได้ฟังเพลงก็บอกแบบมันจริงๆแล้วเพิ่งเห็นเมย่าร้องให้ลูกทุ่งบางคน
แต่ส่วนหนึ่งหลายคนก็แบบ
ที่ มองว่าเป็น
ดูผลงานการแสดงของพี่ปออะไรอย่างเงี้ย
ของพี่ปอเนี่ย
ใช่ค่ะจริงๆก็ทั้งสองอย่างเลยค่ะก็หลายๆคนที่รอรอคอยการแสดงของพี่ปอก็เมย่าก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเมย่าก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในในงานของพี่ปอด้วยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ที่ให้กำลังใจพี่ปอแล้วก็รอรอดูผลงานของพี่ปอค่ะ
กับอาการล่าสุดพี่ปอต้องตัดปอดไปข้างนึงเมย่าได้ยินข่าว
คือตอนวันนั้นก่อนหน้านั้นคือกำลังจะไปไปเยี่ยมพอดีแต่ว่ามันดันมีธุระอื่นก็เลยกะว่าเดี๋ยวหลังจากวันนี้ค่ะจะลงไปไปไปเยี่ยมพี่เขาก็รู้สึกเอ่อต้องเป็นกำลังใจให้ให้ครอบครัวเขานะคะเพราะว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้อาน้ำอ้อยก็บอกว่าเหมือนเหลือแค่เรื่องปอดเรื่องเดียวที่เป็นกังวลอยู่แล้วตอนนี้ถ้ามันผ่านไปได้ก็น่าจะไม่มีอะไรน่ากังวลแล้วค่ะ
กระแสเพจข่าวเรื่องตายนี่มาเป็นรายวันเลย
โอ้เยอะมากคือนี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วคือแบบเลิกเชื่อเถอะเพราะว่าสื่อใช่มันเป็นเพจปลอมอะค่ะคืออยากให้ฟังที่นักข่าวจริงๆมากกว่าเพราะว่าเราเห็นว่านักข่าวจริงๆเขามาถึงที่เขาเขารอรอรอรายงานอยู่แล้วอย่าไปฟังเลยพวกที่แบบว่าสร้างเพจมาให้หลอกลวงคนให้คนไปกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็คาดหวังว่าอยากจะให้ทุกคนชอบค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นละครเรื่องแรกแล้วก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงมืออาชีพแล้วก็พี่ปอด้วยก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะยังไงก็เหมือนกับเป็นกำลังใจให้ทั้งเมย่าแล้วก็ครอบครัวพี่ปอพี่ปอเองแล้วก็รวมๆถึงแฟนคลับด้วย
ยังคุยกับพี่ก้องเลยบอกว่าลูกมันเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่เป็นเป็นชุดความรู้สึกใหม่ที่ไม่เคยคิดถึงแบบว่าเราจะมี moment อย่างนี้เลยมาก่อนเลยค่ะ คือรู้สึกว่า เขาเป็นชีวิตเล็กๆที่เราแบบ เหมือนเรารู้สึกอยากปกป้องเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นเขาอยากอยู่กับเขา
ก็เอ่ออึ้งๆไปพักหนึ่งครับเพราะว่ายังไม่ชิน <laughs> แต่ว่าดีใจครับอยากอยู่กับเขา ตลอดเวลาเคยรู้สึกว่าถ้ามีลูกอยากให้ลูกชื่อไม้เพราะว่าเคยเจอคนที่ชื่อไม้แล้วแล้วบางคนก็เรียกเขาว่าไม้ ก็ดูรู้สึกว่าเป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษได้แล้วก็รู้สึกว่าคำว่าต้นไม้เนี่ยมันอยากให้ลูกเป็นคนติดดินชื่อจริงชื่อพอดีผมจะชอบอิงกับทาง
ไมค์
ทางอะไรที่เป็นธรรมะหน่อยก็เลยตั้งชื่อว่าอริยะ แล้วก็อริยะแปลว่าผู้เจริญ แล้วพอดีนามสกุลผมเป็นเอ่อชื่อรักอริยพงศ์ก็เลยคล้องกับนามสกุลด้วยก็เลย เป็นชื่ออริยะ
รู้สึกอยากมีอีกนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอแบบให้ให้ดีก่อนคนนี้
เอาเอาคนแรกให้รอดก่อนฮะ
เอาให้รอดกัน <laughs> คิดว่าลูกคนแรกสำคัญมากนะ เพราะว่าถ้าเกิดคนแรกแบบเขาดีเขาสอนน้องเขาต่อได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คงเว้น เว้นก่อนก็ต้องดูก่อนนะคะ <laughs> ดูความไหวของตัวเองด้วยก็เราโฟกัสกับลูกเป็นหลัก แต่ว่างานที่เป็นงานข่าวแบบไอทีเราเราก็ยังคงทำได้เพราะมันเป็นข่าวไอทีมัน worldwide อยู่แล้วอะค่ะ ก็อาจจะเลี้ยงลูกไปด้วยรีวิวไปด้วย
คือเปิดหรือไม่เปิดผมก็ไม่รู้ครับปกติก็เราเราใช้ชีวิตแบบเหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่งกันมากกว่าครับผมแล้วก็ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เรายังเราเป็นผู้ชายครับ เราก็ต้องรักษาเกียรติของเขาไว้ด้วยครับผมก็เป็นแบบนี้ดีกว่าครับผมแล้วก็อยู่กันแบบนี้เรื่อยๆเป็นกำลังใจให้กันวันไหนที่พร้อมผมจะบอกเลยว่าโอเควันนี้เราตกลงว่าเฮ้ยเราจริงจังกันแล้วนะอะไรเงี้ยครับผม
เอออย่างพักหลังๆไม่ค่อยเห็นรูปคู่กันสักเท่าไหร่หลายๆคนมองว่าทะเลาะหรือเปล่าหรือ
ครับผมรูปคู่ลงเนาะ อ๋อไม่ไม่ได้ทะเลาะครับก็มีบ้างเป็นป่าปลายครับผมก็มีแบบไม่เข้าใจกันบ้างนิดหน่อยตามภาษาครับผมคนกำลังเรียนรู้กันนะครับผม
เหมือนแบบไม่อยากให้คนโฟกัสตรงนี้
ตอนนี้
ใช่ครับก็โฟกัสเรื่องงานดีกว่าครับผมแล้วก็เรื่องรูปบางทีผมก็อยากจะลงก็ลงเขาอยากจะลงก็ลงก็คือไอในส่วนการลงรูปเราให้พื้นที่ส่วนตัวของเขาอยู่แล้วครับผมว่าใครจะทำอะไรยังไงครับผม
ปีใหม่ควงเกี่ยวก้อยไปไหนไหม
ปีใหม่นี้ยังยังครับยังไม่มี plan เลยครับเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดนี้ผมมีงานด้วยครับผมแล้วก็ก็ก็คุยกันครับว่าจะมีทริปไปเอ่อเชียงใหม่ครับแต่ ผมน่าจะยังไม่ได้วันที่แน่นอนนะครับผมเพราะว่าละครเขาขอคิวไว้แล้วก็น่าจะเร่ง
อืม
on ด้วยครับแหวนปราบมาร
อา
ไปด้วยกันสองคนหรือว่าแบบ
ไปกับครอบครัวครับนะเขาเขาอยากพาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
แสดงเราก็สนิทกับครอบครัวเขาเยอะ
อืม
ก็ระดับหนึ่งครับระดับหนึ่งก็ค่อยๆพัฒนาไปครับผมทุกอย่างต้องใช้เวลาครับก็มีขึ้นมีลงบ้างครับผมตามตามตาม step
ใช่ก็ก็ happy มีความสุขดีค่ะ
เออเขามีพูดถึงอนาคตบ้างหรือยัง
ยังค่ะหนูกำลังจะเรียนต่ออีก <laughs> ใช่ก็เลยยังยังยังไม่ได้ค่อยไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่
เออ
เขาไม่ได้เร่งรีบอะไร
ไม่เร่งค่ะไม่เร่ง
คือตกลงกันแล้วว่าจะแบบให้เรียนจบก่อนหรือยังไง
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เขามีแบบพูดๆแบบอยากแต่งงานหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ไม่นะคะ
อืม
ก็คือเคยเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้นานแล้วแต่ตันก็บอกเขาว่าไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าอยาก
อืม
ทำอย่างอื่นก่อนอะไรเงี้ย
อืม ไม่กลัวว่าแบบมันจะนานเกินไปอายุอะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะ <laughs> ขอตัดสินใจก่อน
<chuckles> <chuckles> เหมือนไม่ยังไม่ชัวร์เหรอหรือยังไง
<laughs> นะคะ เมื่อก่อนก็บอกว่ายี่สิบเจ็ดแต่ตอนนี้ยี่สิบหกแล้ว <laughs> ไม่ได้ละก็คงไม่น่าเกินสามสิบอะค่ะ อ๋อก็ก็ก็เพิ่งซื้อละค่ะ
ซื้อมาได้กี่วันกี่เดือน
ประมาณเดือนกว่า
เป็นของขวัญอะไรให้ตัวเองหรือว่าแบบ
ๆคือจริงๆจองตั้งแต่ต้นปีแล้วอะค่ะ <laughs> แต่เพิ่งได้ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็มีรถอยู่แล้วแบบคันยี่สิบล้านอะไรนี้ก็ถอยออกมาอีก
ก็มี ก็มี
เอออันนี้พี่ไมเคิลมีส่วนช่วยด้วยไหมคะ
อ๋อเปล่าเปล่าค่ะก็คือไปไปจองกับคุณพ่อมา
อ่า น้ำพักน้ำแรงตัวเอง
ใช่
มองไหมว่าฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ <laughs> คือจริงๆแล้วตั้งใจซื้อมาใช้งานนะคะคันนี้เพราะว่าคันเก่ามันก็ใช้มานานแล้ว
ยาทาเล็บแบบเดิมๆก็แค่สวย แต่ถ้าทั้งสวยและเสริมดวงรวยด้วยความเชื่อตามศาสตร์การขอพรจากหินต้องยาทาเล็บเกรดอัญมณี Little Witch
ค้าขายร่ำรวยใช้กระดิ่งเรียกเงิน เงินทองไหลมาเทมาใช้ทางด่วนเศรษฐี เงินไม่ขาดมือใช้ขุมเงินไม่ขาดแคลน ผู้ใช้ส่วนใหญ่พึงพอใจ
ทางด่วนเศรษฐีตัวนี้ก็คืองานอีกงานหนึ่งที่ทำก็คือเป็นนายหน้าขายที่ดินก็ตั้งแต่ใช้มาลูกค้าติดต่อเข้ามาซื้อเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นตัวนี้ค่ะ ทางด่วนเศรษฐี
โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด หก แปด หก สอง เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ Buy for you
สวัสดีค่ะพลอยชมพูค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆ แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ <laughs> แล้วก็ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงอ่าแล้วก็ทำงานมีความกระตือรือร้น แล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ได้เงินเดือนเยอะๆนะคะ
ช่วงนี้เราจะไปส่องเหล่าซุปตานะคะ ว่ามีใครมีอะไรฮอตๆกันบ้างใน Star Gossip ที่รอเสิร์ฟอยู่แล้วค่ะ จากนั้นต่อด้วยสาวแต้วณฐพร อยากรู้ไหมคะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ เธอคาดหวังอะไรกันบ้าง เราไปติดตามใน Star Scoop กันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วง Star Gossip ดีน้อยรายงานตัวกับ Star Gossip แล้วค่ะ ส่งท้ายปีกับคู่พุฒจุ๋ยที่ควงกันไปท้าลมหนาวที่เกาหลี พร้อมกับทำบุญรับปีใหม่กันแล้ว งานนี้ทั้งคู่นำภาพมาฝากแฟนๆกันแบบนั้นเชียวค่ะแหมหวานกันขนาดเนี้ยจะสยบฉายาคู่จิ้นไม่ฟินที่พี่ๆสื่อมอบให้หรือเปล่าคะ ต้องขออนุโมทนาบุญกับวรุษวรธรรมวัย สี่สิบหก ปี ดารารุ่นใหญ่ที่เข้าสู่พิธีอุปสมบทที่วัดวัดดอยแก้ว อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อทดแทนคุณบุพการี มีเพียงครอบครัวและบุคคลใกล้ชิด ร่วมงานแบบเรียบง่าย
Star Scoop
ห้าเก้าก็มีงานทำเยอะมากเลยค่ะ ก็น่าจะตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนตัวเราคาดหวังให้อะไรเกิดขึ้นในปีหน้า
คาดหวังให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนอะก็เป็นอะไรที่ทุกคนก็จะขอพรให้กับตัวเองอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็สำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็อย่างที่แต้วบอกขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาหรือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบรู้สึกไม่พอใจหรือทำให้ชีวิตแบบว่าเอ่อแบบแย่ในในปีที่ผ่านๆมาก็ขอให้ทิ้งไว้กับปีเก่าๆแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่ค่ะ
Star Round
เอ่อเชิญชวนนะครับผมสวดมนต์ข้ามปีนะครับสุขกายสุขใจสวดมนต์ข้ามปีทำดีร่วมกันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีนะครับสำหรับคนที่เอ่อยังไม่รู้ว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนนะครับผมในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับไปสวดมนต์ข้ามปีกันนะครับที่ท้องสนามหลวงครับผมเวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับ
พี่ฟิล์มเหรอคะจะไปด้วยไหมคะ
ก็เป็นเป็นปีแรกเหมือนกันครับที่ได้มาร่วมงานนี้ก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาเพราะว่าจะแข่งขันตลอดฮะ
อ่า
ก็เป็นโครงการที่ดีเลยที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็เชิญชวนทุกๆคนมาสวดมนต์ข้ามปีด้วยกันครับ
ส่วนตัวเรารู้สึกว่าการสวดมนต์ข้ามปีมันได้อะไรบ้างคะใน
อืม
ก็อย่างน้อยมันชอบชอบอะค่ะชอบมีความรู้สึกว่าเราแบบสวดในการแบบอวยพรให้ตัวเองในในสิ่งที่จะเกิดในปีหน้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ฝากกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนนะครับผมก็เชิญชวนมาที่ท้องสนามหลวงนะครับผมวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับมาสวดมนต์ข้ามปีด้วยกันครับ
เต็มอิ่มกับความบันเทิงที่เจนนี่นำมาฝากกันในวันนี้หรือเปล่าคะ หากยังไม่จุใจคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ผ่านช่องทางเหล่านี้ของสำนักข่าว NEWS PLUS จะเต็มอิ่มกับคลิปร้อนๆของซุปตาที่เสิร์ฟกันแบบไม่มีตัดทอน และกลับมาพบกับเจนนี่และ NEWS PLUS ENTERTAIN ได้ใหม่ได้ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เวลาที่ฟ้าครามอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฟ้าจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อ ไม่อยากเชื่อใครอีกเลย รักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ ร้องได้หรือเปล่า ควักหัวใจออกมา เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ มันควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อยทุกคนยังอยู่ไหม โอ้ เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญให้ปานจะเหมือนว่า เจ็บปวดนักหนา ระทดนักหนา หัวใจแตกเปื้อนเลือดลอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตต้องล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจหงอยสงสา ตัวเองเสมอ ที่มาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เมื่อถึงป่าเขียวฉันจะย่อขากระโดดให้สูงไกลเมฆบนฟ้า เพื่อจะได้เห็นหน้าของเธอด้วยสองตาอย่างที่ฝันไว้ จะตะโกนว่ารัก เธอข้างข้างหูให้เธอได้รู้ ว่ามากแค่ไหน